วันนี้พามาล้างเครื่องซักผ้า Samsung Inverter นะครับ 14 กิโล นะตัวนี้เป็นตัวใส่แฟบนะครับ ใส่ผงซักฟอก ตัวนี้ถ่ายภาพโดยรวมก่อนนะครับ เศษคราบ ผงซักฟอกนะครับ แล้วก็ดึงใบพัดออกมานะครับ ใบพัดตัวนี้ก็สกปรกมากนะครับ ดู สภาพไม่เคยล้างเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ลูกกลิ้งหมดสภาพเป็นหนึ่งตัวแล้วครับ มันขาดไปแล้ว ลูกกลิ้งใช้ไม่ได้หนึ่งตัวนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ชุดหัวน็อต นะครับ ยกถังในออกมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ ตัวถังสกปรกมากนะครับ หนามากนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่เคยล้างเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อมานะครับ คราบฝังแน่นมากนะครับ คราบหนามาก ดู แล้วก็ถอดยกออกมาก็จะเป็นถังนอกนะครับ ถังนอกนี่สภาพก็หนักนะครับ ตัวนี้ถือว่าหนักมากนะครับ หนัก 10 เต็ม 10 เลยนะครับ คราบหนามากนะครับ นี่นะครับ ดูใช้เกียงขูดก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห สภาพแบบ เป็นดินเลน เป็นขี้ตม เป็นนะครับ มันแข็งแล้วนะครับ ดูแล้ว คือมันแข็งจะเป็นหินปูนแล้วนะครับ ขนาดใช้เกียงขูดยังไม่ค่อยอยากจะออกนะครับ ทิ้งไว้นานนะครับ สกปรกมากนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเศษเงินมาด้วย 10 บาทนะครับ แต่ก่อนมันเป็น 20 บาทนะครับ มันเหลือครึ่งเดียวมันก็เลยเป็น 10 บาท แล้วก็มีเงินเหรียญมาด้วยเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ครับ 10 บาทนะครับ เราก็จะมาเริ่มล้างกันเลยนะครับ รอบแรกนะครับ ก็เริ่มล้างนะครับ เริ่มล้างรอบแรกนะครับ ใช้เครื่องฉีดน้ำฉีดนะครับ ค่อยไล่ฉีดไปทีละช่องทีละช่องนะครับ ในส่วนไหนที่มันยังไม่ฝังลึกมันก็ฉีดออกง่ายนะครับ มันจะมีตัวที่ฝังลึกฉีดออกยาก ตรงนี้ต้องใช้วิธีการขัดนะครับ ใช้แปรงขัดออก นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มขัดเริ่ม ตัวนี้เป็นรอบที่2แล้วนะครับ รอบที่2เริ่มสะอาดเริ่มใสขึ้นมาแล้ว นะครับ ยังเหลือบริเวณก้นถังนะครับ ก้นถังนี่จะเป็นคราบ สกปรกเหมือนกันครับ อันนี้ก็นี่ครับ เริ่มล้างไปเรื่อยๆมันก็เริ่มสะอาดนะครับ เริ่มสะอาดแล้ว เริ่มดูดีขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ประมาณได้ประมาณ 90% แล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็มาถอดล้างข้างในอีกนะครับ ข้างในจะเป็นชุดกรองนะครับ ชุดกรอง นี่ครับ ก็ต้องถอดออกมานะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ เป็นคราบ โคลนนะครับ เป็นคราบโคลนเศษดินที่มากับเสื้อผ้านี่แหละครับ แล้วก็มันไปติดกับ น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็น เหมือนโคลน เป็นเหมือนดินเลนเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ดูครับ เป็นหนาเลยนะครับ หนาเลยนะครับ เราก็ต้องมาฉีดนะครับ ตัวนี้เป็นชุดใบพัดนะครับ ฉีดไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็จับกล้องมาถ่ายนะครับ นี่ครับ ค่อยๆฉีดไปนะครับ เป็นชุดใบพัดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวถาดรองด้านล่างนะครับ ถาดกันหนูนะครับ ก็เอามาฉีดด้วยนะครับ ฉีดทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นลูกยางกันน้ำรั่วนะครับ เป็นลูกยางปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้ก็สกปรกก็ต้องออกมาล้างด้วยนะครับ ดูในท่อนะครับ สกปรกมากนะครับ ตัวนี้เป็นถังนอกนะครับ ตัวนี้ล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรอบที่2แล้ว รอบแรกไม่ได้ถ่ายนะครับ ตัวนี้เป็นรอบที่2รอบนี้คือฉีดไม่ออกแล้วนะครับ คราบมันเป็นคราบแข็งนะครับ เราต้องใช้เกียงนี่ครับ ใช้เกียงใช้เหล็กขูดออกนะครับ มันเป็นคราบหินปูนนะครับ คราบพวกนี้มันแข็งนะครับ เครื่องฉีดน้ำมันฉีดออกไม่ได้นะครับ เราต้องมาขูดออกมาขัดออกนะครับ ใช้แปรง ใช้เกียงนะครับขูดออกขัดออก แล้วก็มาต่อกันที่ถังในอีกครับถังในรอบสุดท้ายนะครับ ตัวนี้รอบสุดท้ายแล้วล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดอีกครั้งนะครับ รอบสุดท้ายแล้ว นะครับ หลังจากขัดมือไปนะครับ เว้นไว้ไปขัดถังนอกเสร็จนะครับ แล้วก็กลับมาขัด ถังในอีกทีนะครับ กลับมาล้างถังในอีกทีนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้คือเริ่มสะอาดแล้วนะครับ สะอาดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็กลับมาที่ถังนอกอีกทีนะครับถังนอกอีกทีก็ใกล้แล้วครับถังนอก ทิ้งไว้ให้มันแห้งก็มาขัดใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ได้อีก ตัวนี้ได้ประมาณ 99% แล้วนะครับนี่ครับ เกือบ 100% แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะได้ 100% รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้ ฉีดรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ฉีดแล้วก็ต้องทิ้งไว้แห้งแล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ฉีดอีกทีนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นลูกกลิ้งที่มันสึกไปนะครับ เปลี่ยนออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ลองเครื่องนะครับลองเครื่อง นี่ครับลองเครื่องก็ดูระบบน้ำทิ้งนะครับ มันปล่อยน้ำปกตินะครับ ออกทางท่อปกตินี่ครับก่อนส่งลูกค้าเราก็ลองเครื่องดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องทำงานปกติไหมนะครับ